ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ชูเสื้อแล้วครับเสริมทัพต่อเนื่องเอซีมิลานเซ็นหอกสวิสจากเซาบัว ปีศาจแดงดำเอซีมิลานยังคงเดินหน้าเสริมทัพอย่างเมามันล่าสุดเปิดตัวโนอาโอคาฟอร์หัวหอกเลือดสวิสที่ซื้อมาจากเรดบูลซาบวกเรียบร้อยพร้อมคอนเฟิร์มเบอร์เสื้อทันทีเอซีมิลานยักษ์ใหญ่จากศึกกาโชซิลาอิตาลีประกาศเซ็นสัญญาพร้อมเปิดตัวโนอาโอคาฟอร์กองหน้าทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่ย้ายมาจากเรดบูลซาบวกอย่างเป็นทางการแล้วดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีจะได้สวมเสื้อมิลานเบอร์ สิบเจ็ดจะลดปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นซานซิโร่เป็นเวลา ห้า ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ส่วนค่าตัวการย้ายทีมตามรายงานข่าวระบุว่าอยู่ที่ราว สิบสามถึงสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ถึงห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆเรียบร้อยสำหรับโอคาฟอร์ถือเป็นแข้งใหม่รายที่ หก ของปีศาจแดงดำในการเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ต่อจากมาโกสปอร์เตโล รูเบนลอฟตัสชีก ลูก้าโมเรโร คริสเตียนพูลิซิช และไทยานี่ไรเดอร์สทั้งนี้โอคาฟอร์มีสถิติลงเล่น หนึ่งร้อยสิบ นัดทำไป สามสิบสี่ ประตูตลอดระยะเวลา สาม ปีครึ่งที่ค้าแข้งให้กับเรดบูลซาบวก ชูสละครับทางการดอร์ทมุนด์จับเอมเรชานต่อสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก เอมเรชานจะลงปากกาต่อสัญญากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เป็นที่เรียบร้อยหลังเป็นนักเตะสำคัญของทีมตั้งแต่ย้ายมาจากยูเวนตุสเมื่อปี สองพันยี่สิบ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมชั้นนำจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันประกาศยืนยันจับเอมเรชานกองกลางประสบการณ์สูงต่อสัญญาค้าแข้งในถิ่นเวสต์ฟาแลนด์ออกไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก โดยชานย้ายมาจากยูเวนตุสมาอยู่กับเสือเหลืองเมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยก่อนหน้านั้นเคยค้าแข้งกับทีมในบุนเดสลีกามาแล้วทั้งกับบาเยิร์นมิวนิกและก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นรวมทั้งติดทีมชาติเยอรมันไปแล้ว สี่สิบเอ็ด นัดและทำได้ หนึ่ง ประตูขณะที่มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเก้า ปีเผยหลังจากจรดปากกาต่อสัญญาว่าผมรู้สึกสบายใจมากที่นี่ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าตัวเองแสดงเห็นว่าคาดหวังจากตัวเองอะไรได้บ้างและแฟนบอลคาดหวังอะไรในตัวผมได้บ้างพวกเราต้องเล่นให้เหมือนที่เราเล่นในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วหรือดีกว่านั้นผมอยากอยู่ที่นี่ทำงานหนักและช่วยให้ทีมบรรลุเป้าหมายของพวกเราอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลกล่าวละครับ ชูสละครับทางการแอสตันวิลล่าคว้ามุสซาดิยาบี้จากเลเวอร์คูเซ่น มุสซาดิยาบี้ปีกจอมพลิ้วเลือดน้ำหอมเปิดตัวเป็นแข้งใหม่ของแอสตันวิลล่าเรียบร้อย หลังย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวตามข่าวเฉียด สองพัน ล้านบาทแอสตันวิลล่าทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศสัญญาพร้อมเปิดตัวมุสซาดิยาบี้ปีกชาวฝรั่งเศสที่ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับเรื่องค่าตัวและรายละเอียดของสัญญานั้นวิลล่าไม่มีการเปิดเผยแต่ตามรายงานข่าวระบุว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายจากห้างขายยาด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท พร้อมจะหลดปากกาสัญญาค้าแข้งในถิ่นวิลล่าพาร์คเป็นเวลา ห้า ปี หรือว่าจะถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบแปด โดยดิยาบี้ถือเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญรายที่ สาม ของสิงห์ผงาดในช่วงซัมเมอร์นี้ ต่อจากยูริเตเดมันส์กองกลางทีมชาติเบลเยียมที่ย้ายฟรีมาจากเลสเตอร์ซิตี้และเปาตอเลสและแบ็กทีมชาติสเปนที่ย้ายมาจากบียาเรอัลทางนี้ดิยาบี้ซึ่งลงสนามรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้ว สิบ นัด มีสถิติลงเล่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นัด ทำไป สี่สิบเก้า ประตู ตลอดระยะเวลา สี่ ฤดูกาลที่ค้าแข่งกับเลเวอร์คูเซ่น ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ